สวัสดีครับผม คลิปวันนี้ก็อยากจะพาทำตัวสวิตช์ เป็น thermal switch นะครับ ก็คือสวิตช์ที่ทำงานด้วยความร้อนนะครับ ก็เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้มีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ใช้เป็น inverter on grid 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งขณะทำงานเนี่ยเวลามัน peak สูงสุดช่วงกลางวันนะครับ ช่วงสักเที่ยงวันนะฮะ มันจะ ผลิตพลังงานได้ประมาณ 2.6 2.7 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งอุณหภูมิณ ขณะทำงานช่วงเที่ยงๆอ่ะตัวอุณหภูมิของ heat sink ของตัวอินเวอร์เตอร์ค่อนข้างจะร้อนค่อนข้างจะสูง นะครับ ก็ประมาณเท่าที่เช็คดูก็ประมาณ 80-85 องศานะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะร้อนมาก นะก็เลย มีความคิดว่าอยากจะใส่พัดลมสักตัว 2 ตัวนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของตัวชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนั้น อยากจะลดอุณหภูมิลงนะก็เลยไปจัดหา พัดลมมา 2 ตัวนะครับ ซึ่งมันมีปลั๊กต่อ โดยตรงเข้ากับไฟบ้านได้เลยก็คือ 220 โวลต์ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ 220 โวลต์นะ แล้วก็มันเขียนไว้ว่า เป็นมอเตอร์ขนาด 10 วัตต์ เพราะนั้น 220 โวลต์ขนาด 10 วัตต์ เพราะฉะนั้นกระแสที่มันใช้ต่อตัวก็คือ 45 มิลลิแอมป์ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีพัดลมนะครับไฟ AC 220 นะครับ มี THERMAL Switch นะครับเบอร์ KSD-01F นะครับ ซึ่งสวิตช์ ตัวนี้ทำงานที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นชนิด ปกติเปิดนะครับ ก็คือ normal open นะครับ NO ความหมายของปกติเปิดก็หมายความว่าในอุณหภูมิปกติที่ยังไม่ถึง 50 องศานะครับ ขา 2 ขานี้จะไม่ช็อตกันนะครับ แต่เมื่อไรที่อุณหภูมิมันสูงถึง 50 หรือมากกว่านะครับสองขานี้ก็จะต่อกันเป็นสวิตช์นะครับ งั้นเราก็จะใช้ thermal switch ตัวนี้ ไปต่ออนุกรมกับสายไฟ AC 220 ไฟเข้าที่ไปเลี้ยงพัดลมตัวนี้ นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือพวก ขั้วต่อตรงนะครับ เพื่อที่จะต่อสายไฟเข้ากับสายไฟของตัว สายไฟเข้าของตัวพัดลมนะครับ เข้ากับตัวชุด thermal switch นะครับหางปลาเข็ม ผมจะเอาหางปลาเข็มเนี้ยมาต่อแล้วก็ย้ำเข้าเนี้ยแล้วก็ใช้ท่อหด นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ ให้มัน shield เป็นฉนวนนะไม่ให้มันช็อตเพราะไฟที่ผ่านตรงนี้จะเป็นไฟ AC 220 นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นเครื่องมือก็คือ คีมย้ำหางปลาเข็มนะครับ คีมย้ำหางปลาเข็ม ตัวหนึ่ง คีมย้ำ connector ตัวนี้นะครับ ต่อตรงนะครับ แล้วก็พวกคีมต่างๆ คีมตัดคีมจับนะครับ สายไฟ นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้เป็นสายไฟเบอร์ 0.5 นะครับ เพราะว่ากระแสมันไม่ได้สูง มันแค่ 45 มิลลิแอมป์เอง ไฟแช็กเพื่อที่มาลนจุด หุ้มท่อหดนะครับ แล้วก็อาจจะเอามาลองเผาตัวสวิตช์ตัวนี้ให้มันทำงานดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันนะครับเริ่มจากเดี๋ยวผมจะปอกสายไฟแล้วก็ย้ำหางปลาเข็มตัวนี้นะครับแล้วก็ย้ำเข้าตัว THERMAL Switch นะครับมาเริ่มกัน เดี๋ยวเราจะตัดเส้นสีขาวออกนะครับแล้วก็เอาสายตัวนี้มาอนุกรมมัน โอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับก็ ผมจะใช้ไฟแช็กเผานะครับ เผาไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า พัดลมจะติดไหมตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ไว้แล้วนะพัดลมก็คือไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟเผาดูนะ โอเคเห็นไหม ติดละ เดี๋ยวพออุณหภูมิ ต่ำกว่า50สวิตช์ตัวนี้ก็จะเลิกทำงานนะครับ พัดลมก็จะดับ พอดีผมจะเช็คดูว่าไฟมันแตะตรงนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่ได้แตะอะไรนะ เป็นตัวรับอุณหภูมิเฉยๆนะครับไฟไม่ขึ้นนะครับ ดับแล้ว นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง ลองดูอีกรอบนะครับ ก็ผมจะเผาไฟนะ ติดแล้ว เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวอุณหภูมิมันต่ำลงกว่า50มันก็จะหยุดทำงานนะครับ หยุดแล้วครับ โอเค โอเคหยุดทำงานแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราไปติดตั้งกันดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาต่อติดตั้งพัดลมกับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวพัดลมเนี่ยวางอยู่บนตัวอินเวอร์เตอร์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ วางอย่างนี้เลยแล้วก็ด้านข้างก็จะมีสวิตช์นะครับด้านข้างกล่อง control นี้ก็จะมีสวิตช์ ไฟ220อยู่นะ แล้วก็ส่วนไอ้เจ้าตัว ชิ้นงานไอ้ตัว THERMAL SWITCH ตัวนี้ผมจะแปะไว้กับ sink โดยผมจะไม่เจาะ sink นะครับเพราะเสียดายครับ sink มันเป็น sink ของใหม่นะไม่อยากจะเจาะมัน นะครับแต่จะใช้เป็นเทป กาวอลูมิเนียม นะครับแบบเนี้ย เป็นเทปกาวอลูมิเนียมนะครับ แปะเข้าไปนะครับแปะมันกับตัว sink แปะตัว THERMAL SWITCH กับ sink นะครับ เดี๋ยวผมติดให้ดู โอเคผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ตัวนี้เป็น THERMAL SWITCH นะครับผมแปะด้วยเทปกาวอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ผมแปะให้มันแน่นด้วยเทปกาวเทฟลอนนะครับซึ่งเป็นเทปกาวที่ทนอุณหภูมิได้เป็น200องศานะครับ ก็เอามาแปะให้มันแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ก็แปะไว้กับ sink เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเจาะ sink เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับตอนนี้พัดลมทำงานพอดีเลย นะครับ พอดี ผมถอดตัวฟอยล์ออกนะครับแล้วก็ใช้ตัวคลิปนี้หนีบชั่วคราวนะครับเดี๋ยวคงจะต้องเจาะรูตาบเกลียวนะครับ เพราะว่า พอผิวสัมผัสมันไม่แนบสนิทกับซิงค์แล้วมันอุณหภูมิมันจะ ไม่ได้นะครับมันก็จะทำงานที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นครับก็เลยจำเป็นต้องหนีบไปอย่างนี้ก่อนนะครับชั่วคราว แต่เนี่ยครับตอนนี้ ทำงานแล้วครับ นะครับก็แดดก็พอใช้ได้นะ นะครับ ตอนนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ทำงาน ผลิต พลังงานมาที่ 2 กิโลวัตต์นิดๆนะครับ พออุณหภูมิมันถึง 50 องศามันก็จะ ทำงาน นะ ต่อให้พัดลมทำงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ ก็ใช้ได้อยู่นะ จะให้ดู ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ โอเคครับ สรุปก็คือทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ